สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวมาตามเพมหน้าตอนนี้นะครับเพมหน้าไต้หวัน นะครับไม้ต้นนี้ผม เขียงตอใหญ่เลยแล้วก็จะนำมาสร้างอย่างเงี้ย ผมแนะนำอย่างนี้นะถ้าอยากสร้างไม้จบไม้สวยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะที่เป็นมือใหม่นะครับ เอาต้นเล็กๆมาแล้วก็สร้าง ทนุถนอมเพื่อค่อยต่อกิ่งต่อข้อไป นะครับแบบนั้นจะควบคุมง่ายกว่านะครับ ถ้าท่านเลี้ยงไว้เยอะๆนะอย่างผมเนี่ยพอเลี้ยงไว้เยอะเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นเอาไว้รีวิวเป็นสื่อนะฮะในการที่สร้างสรรค์งานบอนไซ นะฮะหาข้อดีข้อด้อยหาข้อเสีย ของไม้แล้วก็มารีวิวให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เรียนรู้ไปด้วยกันนั้น มันก็มีข้อเสียคือถ้าไม้มันมันโตแล้วมันเลย มันก็ยากอยู่นะฮะเราต้องคุมมันทุกขั้นตอนในการสร้างงานบอนไซ นะครับเดี๋ยวมาดูครับมันมีข้อดีข้อเสียอยู่ สำหรับไม้ต้นนี้นะตอใหญ่ นะแต่ก็ เวลา ปิดหน้าเขียงก็ยากนะครับถ้าเริ่มต่อใหญ่ๆมันได้อย่างก็เสียอย่างนะครับนะ อย่างไม้ต้นนี้นะครับผม นะผมได้ ลงดินไว้แล้วก็ตอนแรกก็จัดรากนั่นแหละนะครับ นะจัดไปจัดมาพอลงดินแล้วก็ไม่ได้จัด ท่านเวลาจัดไม้ทุกชนิดลงดินนะครับจัดรากนะ ท่านจะต้องตามทุกระยะทุกขั้นตอน นะพอมีรากเกเรท่านจะต้องจัด ถ้าท่านไม่จัดมันก็จะกลายเป็นรากธรรมชาตินะครับนะ มันก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งแล้วแต่นะครับแต่ถ้าจัดให้สวยก็ดีอยู่นะสวยเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ เจตนาของผมต้นนี้ตั้งแต่แรกนะครับ นะ พอได้ตอมาผมก็จัดจัดดึงรากจัดรากในในระดับหนึ่ง นะครับ สันรากมันก็จะมีตัวนี้สันตัวนี้กับสันอีกด้านนี้นะฮะต้องการให้ให้หน้าไม้ตรงนี้ นะผลปรากฏว่ากิ่งมันยังแตกออกมาไม่ได้ ก็เขียงไว้สูงนะ เสร็จแล้วพอแตกกิ่งนี้มาก็ ก็บิดไว้เลย นะครับแล้วก็มีกิ่งนี้แตกมานะเจตนาตอนแรกกะจะสร้างหนึ่งหลัง นะด้านกว้างนะหนึ่งสองกว้างไอ้ด้านหลังแล้วก็ขึ้น ตั้งยอดตรงนี้นะครับก็เอาแบบแบบง่ายๆนะฮะไม่ไม่พิถีพิถันมาก ผลสุดท้ายพอมาดูแล้วมันไม่สวยครับ จะเสียเวลาทั้งทีนั้นนะ ผมจะเขียงนี่เลยฮะเขียงนี่เอาหนึ่ง กิ่งหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้ตั้งยอด นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเอาออกหมดเลย นะ เพมหน้าไต้หวันนะผมสังเกตนะ นะมันมันแตกได้ดีอยู่นะ นะครับมันแตกได้ดีอยู่ นะครับการแตกยอดแตกอะไรเนี่ยนะง่ายอยู่มันเป็นไม้ตา ตาคู่ด้วยนะครับ อย่างนี้ไม่เอาครับ ด้านหลังนี่ก็ไม่เอา นะตัดออกก่อน ไม่ได้ดูแลก็อย่างนี้ครับไม้จะมีปัญหาทันที นะครับ มันดีอย่างมันไม่เหนื่อยรอแต่เสียอย่างเหนื่อยทำ เนี่ยรากก็ดีอยู่ครับ นะรากเดินดีแล้ว ฝั่งนี้เป็นหลังไม้นะครับเจตนาหลังไม้ ผมก็ดึงรากไว้อยู่ เอ่อผมแต่งรากแล้วนะครับต้นนี้ ถ้าจำได้นะฮะผมเคยลงไว้แล้ว ไม้ต้นนี้ลงดินได้ปีเดียวนะครับแต่ว่า เอ่อมันปล่อยธรรมชาติมันจะโตมากเลยโต ทีนี้ผมก็ขุดขึ้นมาตั้งแต่ผมลงดินปีหกสาม หกสี่ หกห้านี่ปีหกหก สามปีที่สามนะครับเนี่ย นะครับ ถ้าท่านใดอยากเลี้ยงเพมหน้าท่านหาแบบนี้ไปลงดินเลย นะขั้นตอนจัดรากแล้วลงดินแต่ต้องดูให้ดีนะให้รากนิ่งก่อนค่อยลง นะตัดออกเพื่อที่ทำหัวเขียง ผมดูแผลมันเดินดีอยู่ ขนาดไม้ตอใหญ่แล้วระบบรากดีครับ โอเคเรียบร้อยครับ อ่ะมาดูหน้าไม้โอ้โห ตอใหญ่มาก นะครับต้องเก็บอีกนะครับ นะตรงนี้เหมือนกันพอแผลเดินมาเดี๋ยวผมต้องเก็บอีกรอบหนึ่ง ต้องให้เว้าลง พอแผลจะเดินก็จะเดินมาจากมุมนี้ นะครับ ต้องเก็บให้เสมอ เอาละครับ เดี๋ยวมาเก็บแผลทีหลังนะครับตอนนี้ผมก็เอาเอาทรงก่อนอันนี้ไม่เอา นะครับไม่เอาเพราะไม่ได้บิดตาไว้ นะครับ ตรงนี้ก็สวยอยู่ กิ่งนี้ก็สวยครับบิดตาไว้ นะครับ คือผมชอบความบิดเอี้ยวอย่างเงี้ยครับบิดอย่างเงี้ยอันนี้บิดกลับหลังอันนี้บิดมาหน้าก็ต้องการให้มันตรงกันนะครับ กิ่งหนึ่งแล้วตั้งยอดขึ้นไป นะหวังว่ามันจะโต ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราเลี้ยงสมบูรณ์ระบบรากสมบูรณ์เนี่ยผมว่าได้อยู่นะครับได้อยู่เดี๋ยวผมให้ดูรากดีกว่า เมื่อกี้ผมงัดรากให้ ขึ้นดูนะมันก็สวยอยู่นะ นะครับ ดูรากครับ เพมน่าไต้หวันให้เลี้ยงกระมัง แต่สังเกตง่ายๆเพมน่าไต้หวันนะครับเป็นไม้ที่แปลกเหมือนกันนะสังเกตได้ง่าย ถ้าเขาเลี้ยงแล้วธาตุอาหารหมดเนี่ยเขาจะเขาจะเหลืองแก่น นะใส่ขี้วัวเข้าไปอีกก็ไม่ไม่เขียว ต้องเปลี่ยนดินอย่างเดียวครับอย่างเงี้ยคือรากเขาเต็มต้องต้องต้องตัดออกบางส่วนแล้วก็ เปลี่ยนดินใหม่นะครับอยากให้โตต้องเปลี่ยนดินใหม่นะครับนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะท่านก็ดูกันแล้วกันนะฮะ สร้างงานไปด้วยกันอันนี้เป็นตอเพมน่าไต้หวันนะ ผมแนะนำอย่างนี้กันแล้วกันถ้าตอธรรมชาติเนี่ยท่านท่านมีกิ่งแค่นี้ท่านตัดชำ แล้วท่านจัดราก นะผมจัดรากไว้หลายต้นอยู่ จัดรากเสร็จแล้วก็ไปลงดินนะให้รากเขานิ่งก่อน รากรากเมนที่เราจัดให้นิ่งก่อนเมื่อนิ่งแล้วเราก็ไปลงดิน แต่ขณะที่ลงดินนะอย่าไกลตานะอย่าห่างสายตาเราก็ไปคอยดูรากที่จะขึ้นมาแซมนะครับ มันจะได้รากสวยมันโตเร็ว นะสามารถที่สร้างสรรค์งาน นะบอนไซได้ดีทีเดียวนะฮะสำหรับเพมน่าไต้หวัน เพลี้ยนี่ไม่มีฮะถ้าเรากำจัดตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะฮะพอมาอยู่ในสวนเราก็หมั่นดูแลเอานะครับนะ สำหรับต้นนี้นะเป็นไม้ที่ผมต้องการที่จะสร้าง นะเพื่อที่จะศึกษานะครับการเจริญเติบโตของเขา นะการเดินเนื้อเยื่อเขาจะเป็นยังไงนะในส่วนนี้ผมก็จะเอาออก นะเอาเครื่องมือเจียแป๊ดออกเนี่ยนะครับ แล้วทำให้เว้าลงเพื่อที่จะให้ เนื้อเขาเนื้อเยื่อเขาจะเดิน ผมสังเกตนะฮะต้นใหญ่ในที่คุณมดให้มาต้นนั้นน่ะ ถ้าถ้าเราเราคว้านลงไปนะฮะให้มันเว้าลงไปเนี่ยมันจะทำให้เนื้อเยื่อเดินได้ง่ายจากตรงนี้ครับ ถ้าตัวนี้เจริญเติบโตได้ดีเนื้อก็จะปิดเร็วนะครับตรงนี้นะครับแผลปิดเร็วว่างั้นเถอะ นะฮะเราก็ต้องเลี้ยงให้อุดมสมบูรณ์สักนิดหนึ่งนะฮะเลี้ยงขนาดเพราะนั้นลำดับต่อไปคือเลี้ยงขนาดของลำต้น เลี้ยงขนาดของกิ่งหนึ่ง ถ้ากิ่งหนึ่งมันโตขึ้นมาได้ขนาดแล้วทำไงเราเราคุมครับคือตัดไว้ ตัดปลายกิ่งไว้นะคุมคุม เลี้ยงตรงนี้ให้โตแล้วก็ตัดกิ่งไหนที่โตได้ขนาดแล้วเราต้องตัดคุม เพื่อที่จะรอให้ทุกกิ่งได้ครบก่อนเขาเรียกว่าขึ้นโครงสร้างก่อน เมื่อเขียงหนึ่งสองสามสี่ห้าท่านต้องการห้ากิ่งก็เขียงห้าหกกิ่งก็เขียงหกแล้วค่อย ค่อยเลี้ยงรายละเอียดไปพร้อมกันนี่คือการสร้างไม้ที่ครูบาอาจารย์สอนสั่งมานะครับก็นำมาเผยแพร่ทุกท่านได้สร้างงานไปด้วยกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสร้างงานไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ